ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่ไร่เรือนตะวันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการตัดแต่งกิ่งเงาะนะครับ ซึ่งต้นอยู่ข้างหน้าผมนะครับ เป็นต้นเงาะนะครับ นะผมจะแพนกล้องให้ดูนะครับ นี่คือสวนเงาะนะครับ ที่ผมปลูกไว้หลังบ้านนะครับ หลังสวนนะครับ ซึ่ง บริเวณด้านหน้าฝั่งด้านนู้นนะครับ จะเป็นบ้านพักนะครับ แล้วก็ ด้านนี้นะครับ จะเป็นสวนผลไม้นะครับ ซึ่งมีต้นเงาะประมาณ สิบ ต้นนะครับ อายุประมาณ แปดถึงเก้า ปีนะครับ ก็ให้ผลผลิตทุกปีนะครับ ซึ่งเงาะที่จังหวัดชัยภูมินะครับ จะมีรสชาติหวาน นะครับ และกรอบด้วยนะครับ ดังนั้นผมจะแต่งกิ่งให้ดูนะครับว่าการแต่งกิ่งเป็นไงนะครับ ซึ่งตอนที่เก็บผลผลิตนะครับ ผมได้แต่งกิ่งไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่เนื่องจากวันปีนี้นะครับฝน ฝนค่อนข้างจะตกชุกนะฮะแล้วก็ ทำให้เงาะนะครับทำให้เงาะนะครับ แตกกิ่งก้านสาขานะครับ ใบหนากว่าปกตินะครับ ดูสังเกตนะครับ ไม่มีแสงเข้าเลยนะครับดังนั้นผมแต่งไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่งออกเยอะมากนะครับ แต่งออกเยอะมาก แล้วตอนนี้ก็คือยังยัง ยังใบยังหนาอยู่นะครับ ตอนนี้ ปลายฝนแล้วนะครับ ผมก็เลยจะลองแต่งต้นกิ่งที่ไม่สำคัญออกไปนะครับ แต่งเป็น เป็นกิ่งที่แตกขึ้นมาใหม่นะครับ ที่บดบังแสงอาทิตย์ที่เข้าถึงไม่ได้นะครับ ผมก็จะลองแต่งออกให้ดูนะครับ นี่คือผมจะผมนำความรู้มาจากเว็บไซต์ของเกษตรนะครับ แล้วก็มาลองหัดแต่งดูนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูนะครับ ว่าอุปกรณ์นะครับต้นเงาะเราจะเป็นยังไงนะครับ นี่คือเงาะ ที่ผมใช้เป็น เกษตรอินทรีย์หมดเลยนะครับ ผมไม่ใช้เคมีนะครับ นี่นะครับ ภายในทรงพุ่มของเขานะครับ เนี่ยครับผมแต่งไปแล้วแต่จะมีกิ่ง กิ่งที่มันกินน้ำเลี้ยงเนี่ยครับ ที่เกิดขึ้นตามกิ่งสาขาใหญ่ของเขาเนี่ยครับ ขึ้นไปเยอะมากนะครับ ตอนนี้นะครับ ซึ่งกิ่งพวกนี้นะครับ ผมอ่านในตำราของกระทรวงเกษตรนะครับ เป็นกิ่งที่ ไม่มีประโยชน์นะครับ เราต้องเอาออกให้หมดนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เขาแย่งอาหารนะครับ เพื่อที่ที่จะให้เขา ได้เตรียมเตรียมใบเตรียมอะไรให้ดีๆกว่านี้นะครับดังนั้นกิ่งพวกนี้นะครับ ต้องเอาออกให้หมดนะครับ เนี่ยครับ กิ่งนี้ครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ ตรงนี้ครับ มันทับกันอยู่ต้องเอาออกให้หมดนะครับ เนี่ย แสงไม่เข้าเลยครับ ถ้าแสงไม่เข้าแล้วเกิดอะไรขึ้นครับอ่าอย่างที่สวนผมประสบปัญหามากที่สุดคือเพี้ยแป้งนะครับ เพี้ยแป้งนะครับ อ่าเพราะว่าไม่ไม่ใช้สารเคมีนะครับ เพี้ยแป้งมันก็จะลงนะครับทำให้เงาะเงาะไม่เจริญเติบโตนะครับ แล้วก็ผลผลิตไม่ได้นะครับ นี่นะครับ นี่นี่ต้นหนึ่งนะครับ ผมตัดออกโล่งแล้วแต่ก็ยังมีกิ่งที่เกิดขึ้นมาอีก ต้องได้ตัดออกอีกนะครับ นะครับ มี นู่นนะครับ เงาะแถวนู้นเป็นลองกองนะครับอันนี้เงาะเงาะนะครับเงาะหมดเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศรวมๆนะครับที่สวน เงาะที่บ้านไร่ เรือนตะวันนะครับที่อยู่จังหวัดชัยภูมินะครับ อ่ะตอนนี้นะครับทรงพุ่มเขา ค่อนข้างจะ สำหรับผมนะครับก็สวยงามนะครับ ส่วน อุปกรณ์ที่ใช้ตัดแต่งกิ่งนะครับนี่นะครับ เลื่อยนะครับเลื่อยแล้วก็เป็นตะขอนะครับเป็นตะขอนะครับ เลื่อยแล้วเป็นตะขอนะครับ นะไว้เกาะกิ่งลงนะครับ นั้นกิ่งที่เป็นกิ่งน้ำเลี้ยงที่แย่งนะครับผมจะลองตัดให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ ก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะอย่างเช่นนะครับกิ่งนี้นะครับนะครับแตกออกมานะครับเกาะออกเลยนะ นะครับ เกาะให้หมด นะครับ กิ่งไหนที่ แย่งอาหารนะครับเนี่ยขึ้นตามลำต้นครับ ต้องเอาออกให้หมดนะครับเกาะออกเลยนะครับ นะครับนี่คือ นะครับเดี๋ยวผมจะลองตัด ต้นนี้ให้ดูก่อนนะครับนะครับมันแตกออกมานะครับ ซึ่งไม่มีประโยชน์นะครับ แย่งอาหารเฉยๆนะครับ เลื่อยออกไปหมดนะครับ นะครับ เพื่อที่จะหาไม่ให้เขาแย่งอาหารกันนะครับ ให้ ใบที่เราต้องการที่จะให้เขา มีผลผลิตนะครับอย่างเงี้ยนะครับ อุปกรณ์นะครับ อันนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ตัวสำรองนะครับ มัน ข้อสังเกตมันจะไม่ค่อยดีนะครับเห็นไหมครับมันจะมีใบใบเลื่อยมีฟันนะครับ เป็นฟันเดียวเป็นฟันที่ใหญ่นะครับดังนั้นตอนเราเลื่อยมันจะเลื่อยยาก ถ้าจะซื้อนะครับให้สังเกตว่าจะมีไอ้ที่ผมใช้ประจำนะครับ ก็จะเป็นใบฟันเลื่อยนะครับมันจะมี ฟันที่ใหญ่แล้วก็ ต้องสลับกับฟันเล็กนะครับแล้วถีกันนะครับ มันถึงจะเลื่อยได้ง่ายสะดวกนะครับแต่นี้เป็นเป็น ฟันที่ใหญ่หมดนะครับมันก็เลย เลื่อยยากนิดนึงนะครับ งั้นตอนซื้อนะครับขอให้สังเกตดูด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ เกาะออกให้หมดครับ นะครับ มาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้แต่ก่อนนั้นผมแต่งออกโล่งมากนะครับตอนนั้นแต่ตอนนี้คือกิ่งขึ้นมาเต็มเลยนะครับเห็นไหมครับแสงเขายังมาไม่ เข้ามาไม่ถึงนะครับดังนั้นเดี๋ยวผม จะแต่งให้ดูนะครับแล้วพอแต่งเสร็จเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับนะครับกิ่งเล็กกิ่งน้อยจะออกให้หมดนะครับ อ่ะพอแต่งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ แต่งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมจะลองปีนขึ้นไปก่อนนะครับเพราะว่าไม่มีขาตั้งกล้องแล้วก็จะปีนแล้วก็จะถ่ายให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับไป นะครับ เนี่ยนะครับปีนแบบเนี้ย นะครับออกให้หมดเลยนะครับ ไม่มีประโยชน์นะครับเนี่ย เก็บไว้ก็ไม่ติดลูกนะครับ นะครับ ให้เหลือแต่เฉพาะกิ่งหลักอย่างเดียว นะครับ นะครับ ถ้ารอตัดตอนเขา กิ่งที่ใหญ่แล้วนะครับก็จะตัดยากอีกนะครับงั้นเรา เอาออกตอนนี้เลยนะครับออกตอนนี้เลย ออกตอนนี้เลยนะครับเอาออกให้หมดนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับออกให้หมดเลย นะครับ ก็ออกให้หมดนะครับ นะครับ ออกให้หมดเลยนะครับ กิ่งที่ไม่ไม่สำคัญนะครับ ใบมันก็ใช้เป็นปุ๋ยนะครับ นะครับเกาะให้หมด ก็ออกให้หมด นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ออกให้หมดนะครับ เห็นไหมครับขึ้นเต็มเลยนะครับถ้าเราไม่เอาออกนะครับ เขาก็จะไม่ เขาจะแย่งอาหารกันเหมือนเดิมนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะลองออกให้หมดแล้วจะถ่ายดูอีกครั้งนึงนะว่าตอนเราออกหมดแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ออกให้หมด ตอนนี้ผมก็ ตัดไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ สังเกตว่านะครับ แสงจะเริ่มเข้าได้นะครับ แล้วก็ทรงพุ่มก็ยังเป็นทรงพุ่มที่สวยงามเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็โปร่งนะครับ เริ่มโปร่งขึ้นนะครับ กิ่งที่ไม่สำคัญผมเอาออก แต่ตอนนี้คือมันยังหนาอยู่นะครับช่วงนี้ ดังนั้นเราต้องเอาออกให้หมดนะครับ เพื่อที่จะให้มีแสงเข้ามาในลำต้นของมันนะครับ ส่องถึงลำต้นนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ กองพื้นนะครับ นี่ครับ กิ่งเล็ก ที่ติดกับกิ่ง หลักนะครับ ผมเอาออกเกือบหมดนะครับ เมื่อกี้นะครับ เนี่ยครับ นี่คือ การแต่งกิ่งเงาะเบื้องต้นนะครับ ที่ ผมก็ไปจำในทฤษฎีมานะครับ แล้วก็มาทำนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าผลผลิตจะได้ได้ดีกว่าเดิมนะครับ เพราะว่า ลูกก็จะ ดกขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาได้กินอาหารเต็มที่นะครับ กิ่งที่เราเอาไว้นะครับ กิ่งที่ไม่สำคัญเราเอาออกให้หมดนะครับ เพราะว่ามันจะไปแย่งอาหารกันนะครับ ตรงนี้นะครับ เหมือนกันครับ ทรงพุ่มพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะออกให้หมดเหมือนกันนะครับ ตรงเป็น เป็นกิ่งที่เป็น แย่งอาหารเขานะครับ ตรงนี้นะครับ ยังหนาอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับต้นต้นนู้นก็เหมือนกันครับ ต้นนู้นก็เหมือนกันนะครับ มันมีอยู่นะครับ ฉะนั้น สำหรับนะครับ คนที่ อยากปลูกเงาะนะครับ ในภาคอีสานนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ เน้นย้ำนะครับ ผมอยู่ชัยภูมินะครับ อีสานปลูกได้นะครับ แล้วก็รสชาติดีนะครับ อร่อยนะครับ ต้นผมเป็นทรงพุ่มใหญ่นะครับ แล้วก็ผลผลิตให้ผลผลิตมานะครับ ไปวางขายนะครับ แทบจะ ไม่ได้วางขายนะครับ โดนสั่งจองหมดเลยนะครับ เพราะว่ารู้ เพื่อนๆหรือ คนที่เขารู้ว่า เงาะที่สวนออกนะเขาจะมาจองเลยนะครับ จองจองผลผลิตเลยนะครับ เพราะว่าเงาะที่อีสานนะครับ จะมีรสชาติ กรอบนะครับ หวานอร่อยนะครับนะอันนี้นี่นี่เสียงคำจากลูกค้าที่เขาซื้อกินนะครับ เปรียบเทียบกับเงาะที่อื่นนะครับ ไม่ระบุแล้วกันนะครับว่า เขากินส่วนนี้แล้วก็ ผมก็ไม่ได้ไปวางขายนะครับ ส่วนใหญ่มาจองกันที่นี่เลยนะครับ ไม่ได้แม่ค้า ผมก็ไม่ได้ขายส่งแม่ค้านะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่ เข้ามาพักที่บ้านไร่เรือนตะวันตรงนี้นะครับ แล้วก็ ซื้อกลับติด กลับออกหลังจากออกจากที่พักก็ซื้อกลับไปนะครับ ไปกินนะครับ มีทั้งเงาะลิ้นจี่แล้วก็มีทั้งลองกองนะครับ แก้วมังกรนะครับ นี่คือบรรยากาศสวนนะครับ ผลไม้ที่ไร่เรือนตะวันนะครับคนใดที่มาพักที่ไร่เรือนตะวันนะครับ ก็จะได้ชมสวนผลไม้นะครับ ซึ่งเป็นสวนเกษตรอินทรีย์ล้วนๆนะผมย้ำนะว่าเป็นสวนเกษตรอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยนะครับ ผมก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ เอาขี้วัวขี้ควายนี่ครับมากองไว้นะครับ แล้วก็เป็นเศษใบไม้ที่มากองไว้นะครับดังนั้นไส้เดือนที่อยู่สวนตรงนี้นะครับ เยอะมากนะครับ ไส้เดือนเยอะมากนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นริมเขื่อนนะครับนู้นมองไกลๆก็จะเห็น น้ำนะครับ ตรงนั้นนะครับ เป็นบ้านบ้านพักสามหลังนะครับดังนั้นอันนี้คือผมก็พาชมสวนนะครับ สวนเงาะนะครับ ส่วนจะออกผลผลิตตอนไหนเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือจะตัดแต่งกิ่งอีกตอนไหน ผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับนะครับ นี่คือเป็นบรรยากาศบรรยากาศรวมๆนะที่ สวนเงาะนะครับไร่เรือนตะวันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อขอจบไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำ คลิปอะไรนะครับ ก็ฝากติดตามกด ติดตามหรือกดสั่นกระดิ่งให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม ไป